วันนี้นะคะจะมารีวิวชูชีพให้ดูนะคะ วันนี้ที่มีอยู่7 เบอร์ 7 เบอร์ด้วยกันนะจ๊ะ7 เบอร์ด้วยกันนะคะ มา เอาเบอร์แรกเลยเบอร์1อ่ะขออนุญาตวางก่อนนะ อ่ะตัวนี้เป็นเบอร์1จ้ะเบอร์1เด็กๆใส่ได้นะ เด็กๆตัวเล็กๆใส่ได้นะคะอันนี้เบอร์1นะ ให้ดูขนาดก่อนนะจ๊ะ นี่นะเบอร์1นะจ๊ะ โอเค ต่อกันด้วยที่เบอร์2จ้ะ ตัวนี้เบอร์2แล้วก็ตัวนี้เบอร์1นะ เบอร์1เบอร์2มาจ้า ตัวนี้เบอร์2นะแล้วก็ ความต่าง อันนี้เป็นเบอร์3นะเบอร์2เบอร์3โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวน้องขออนุญาต อ่ะตัวนี้จะเป็นไซส์ของผู้ใหญ่แล้วนะเบอร์4ขึ้นไปนะเบอร์4ขึ้นไปจะเป็นไซส์ของผู้ใหญ่แล้วนะจ๊ะให้ดูความต่างนะ โอเค อันนี้เบอร์4นะของผู้ใหญ่นะคะ นี่นะ ให้ดูนะ นี่จ้า นี่เห็นไหม เห็นไหม โอเคแล้วก็เบอร์5คือตัวที่น้องหาอยู่เบอร์5คือตัวที่น้องใส่นะตัวนี้เป็นเบอร์5นะจ๊ะเบอร์5นะ ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์6จ้ะ เบอร์6กับเบอร์7จะเป็นตัวใหญ่เลยนะ เบอร์6กับเบอร์7จะเป็นตัวใหญ่เลยนะคะสีชมพูนี้เป็นเบอร์6อันนี้เป็นเบอร์7นะโอเค เดี๋ยวน้องจะมาให้ดูนะนี่ตัวนี้นะจะมี นี่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะตัวล็อก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก3อันเลยจ้ะ ตัวล็อก3อันเลยนะทุกคน นี่แล้วก็ปรับได้นะคะปรับได้นะ ตัวนี้ปรับได้นะ ตัวนี้นะเชือกตรงนี้นะคะ โอเคแล้วก็มี นี่จ้า นกหวีดนะ มีนกหวีดด้วยนะคะให้ดูด้านหลังจ้ะให้ดูด้านหลังนะให้ดูด้านหลังนะคะ เห็นไหม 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 โอเคค่ะสำหรับตรงด้านข้างนะคะด้านข้างตรงนี้นะเราสามารถปรับขนาดปรับไซส์ได้นะสำหรับคนที่ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่กว่าตัวชูชีพนะเราสามารถปรับขนาดด้านข้างได้นะคะ นี่นะนี่ปรับเอาเลยจ้าอยากได้ใหญ่หรือว่า อะไรมากน้อยแค่ไหนก็ปรับเอาได้เลยจ้ะนี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเราสามารถปรับได้เลยเนี่ย ปรับเอาเลยจ้ะเห็นไหม นี่นะเนี่ยปรับสายได้เลยจ้า นี่ถ้าสมมติว่าไซส์ใหญ่นะเราก็เอาออกมานี่ตรงนี้ก็จะเห็นไหม กว้างขึ้นเห็นไหมคะโอเคนะปรับได้2ด้านเลยจ้ะปรับได้2ด้านเลยนะจ๊ะปรับได้2ด้านเลยจ้ะนี่ แล้วแต่ขนาดของเรานะนี่ปรับได้2ด้านเลยนะจ๊ะ โอเคจ้า ตรงนี้นะทุกคนมีเคล็ดลับจ้ะตรงนี้คือสายนี่นะเราจะเอาคล้องเพื่อไม่ให้ไอตัวเนี้ยมันลอยออกไปจากตัวเราแล้วก็คล้องกับขาเราเลยจ้ะแล้วก็ นี่เห็นไหมแล้วก็นี่นะเห็นไหม นี้ แล้วก็คล้องกับขาเราเลยจ้า ตึ๊บแล้วก็ปรับขนาดได้นะคะปรับขนาดตามต้องการของเราได้เลยจ้ะเราจะเอา สั้นยาวเท่าไหร่ก็ตามสะดวกของเราเลยนะคะโอเค ประมาณนี้จ้า ให้ดูด้านหลังเห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนให้ดูจ้ะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะโอเค โอเคแล้วก็ถ้าวิธีเอาออกนะทุกคนกดตรงนี้กดตรงนี้ลงไปจ้าแค่นี้ก็ออกได้เลย กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ลงไปจ้ะแค่นี้แหละ นี่วิธีใส่นะจ๊ะ วิธีใส่เราก็ ตึ๊บเข้าไปเลยแล้วถ้าเราจะถอดนะนี่กดตรงนี้นะเห็นไหม กดตรงนี้ลงไปแค่นี้แหละจ้า